ขอเจริญพรญาติโยม ที่ท่านญาติโยม เวลาเดี๋ยวนี้ อาตมาภาพ พระประสิทธิ์อากินจโน ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดนาตม วันนี้จะบอกประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์เรื่อง ขออนุเคราะห์ผ้าป่า กุศล อของวัด นาตม ตำบลบ้านกิ่ว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง เนื่องว่าที่อาตมาภาพถือ แผ่นนี้ แผ่นนี้ เนื่องในทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบสร้างศาลาบาตรและเสนาสนะ ที่วัดนาตม ถวายวันที่ยี่สิบห้ามกราคมห้าแปด ที่ถวายวัดนาตมตำบลบ้านเกี่ยวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง เวลาบ่ายโมงศูนย์ศูนย์ น.ตั้งผ้าป่า และ ถวาย สิบห้าศูนย์ศูนย์ น.ถวายที่วัดนาตม ประธานฝ่ายสงฆ์ก็มีพระนรุตปัญญา รักษาการเจ้าวาด และพระประสิทธิ์อากินจโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดนาตมขอเจริญสุขคณะศรัทธาพ่อออกแม่ออก ผู้ สนใจ วัดเก่าเดิม ที่นี่ เป็นวัด ที่มีพระป่า มีกฐินกำเตี้ย ก็ขออนุเคราะห์จาก ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่มีกุศล ใน ในประวรศาสนา สืบศาสนา และ แต่คณะศรัทธา ก็ขอให้คณะศรัทธา ทั่วประเทศ ตั้งใจ กุศล กุศลมหากุศล วันนี้ พิธีขึ้นปีใหม่ หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี้ อาตมาภาพขออนุเคราะห์จากศรัทธาญาติโยมทั่วประเทศก็ขอพระป่า อีกครั้งหนึ่ง เพื่อในสร้างในบวรศาสนาที่วัดนาตมเป็นเก่าเก่าแก่แนวเดิม วันที่ยี่สิบห้านี้ ก็ขอให้อ้างคุณศรี สิ่งที่ความปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนา ทุกประการ ขอเจริญพร